อ่ะสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีเหรียญที่ถูกเรียกว่าเหรียญเทสวันดอลลาร์นะครับ หรือ อ่าเหรียญหัวหนามนะครับ ในภาษานางกสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ เป็นเนื้อเงินล้วนนะครับ ผมซึ่ง เป็นเหรียญล่าอาณานิคมในอดีตนะครับ ส่วนราคาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปีนะครับที่อ่ามันผลิต น้อยหรือผลิตเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับก็ถูก อ่า ค้นพบในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีราคาในตลาดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดูกันนะครับว่า อ๋อมัน ภาพรวมคร่าวๆของเหรียญเนี่ยเขาดูกันแบบใดนะครับ ที่ อ่าจำแนกนะครับว่าเป็นเหรียญเก๊หรือเหรียญแท้นั่นเองนะครับ ก็ กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญหัวหนามนี่อันนี้ก็จะเป็นปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ซึ่งเขาอย่างที่บอกไปนะก็มีหลายปีนะครับ เนื่องจากมันเป็นเหรียญล่าอาณานิคมเนี่ยมันก็จะมีภาษานะครับ นะดูภาษาข้างหลังนะครับ นะ ลักษณะเนี่ยก็คล้ายๆกับ อ่า มี ผิวที่ อ่าดำๆนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเหรียญดำๆแบบนี้นะครับ ดีกว่าสีขาวนะครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันดำเนี่ย มันก็คือเป็นเหรียญที่ อ่า ผ่านระยะเวลามาค่อนข้างนาน นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์แปดเนี่ยก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ตามคริสตศักราชนะครับ ปีถ้าเป็นคริสตศักราชปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ ระยะเวลาเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ก็ เนี่ยสภาพผิวเขาเนี่ยก็ต้องจะต้องเป็นสีดำๆนะครับ เพราะว่าเนื้อเงินเนี่ยมันจะเกิด เรียกว่าเกิดปฏิกิริยานะครับ ที่มันทำกับอากาศนะครับทำให้เกิด อ่าเป็นคราบเขม่าดำๆนะครับ ขึ้นมาบริเวณผิวเหรียญแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเจอกันนะครับ ไม่ค่อยจะเจอเหรียญที่มีลักษณะสวยๆงามๆสักเท่าไหร่ แต่เหรียญแบบนี้นะก็ถือว่ามีสภาพที่สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปี หนึ่งเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็ระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีเข้าไปแล้วนะครับ ดูก็ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะมันจะมีราคาที่สูงหรือว่าแพงแต่อย่างใดนะครับ ก็ ก็คือมันก็มีจำนวนการผลิตที่เยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันเยอะนะครับ ดูกันที่ การเรียงตัวของพวกขอบเฟืองขอบเหรียญนะครับ แล้วก็ความคมชัดนะครับ ดูผิวเหรียญเป็นหลักนะครับ อีกอย่างนึงก็คือน้ำหนักนะครับ ถ้าชั่งตรงตามนี้ก็คือเป็นเหรียญเทนะครับ ดูความ สวยของเหรียญที่นี่นะครับ เหรียญล่าอาณานิคมเนี่ยปัจจุบันก็ เรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในในในตลาด นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของยาทางด้านหลังเนี่ยก็สังเกตได้นะ ถ้าอันไหนสวยๆคมๆเนี่ยก็ใช่เลย แต่บางทีความสวยความคมความคมเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เหรียญผ่านการใช้งานนะครับ อาจจะมีการสึกหรอไปบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูกันที่ผิวนะครับ ดูกันที่ ปฏิกิริยาที่กรดนะครับ ทำกับเหรียญนะครับ ก็คือกรดไนตริกนะครับ ถ้าเอามาหยอดแล้วมันไม่ฟู่เนี่ยมันไม่เกิดมันไม่เกิดปฏิกิริยาเนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญแท้นะครับ เป็นเหรียญเงินแท้เพราะว่ากรดไนตริกเนี่ยมันจะไม่ทำปฏิกิริยากับเงินแท้ทองแท้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเช็คกันด้วยอาจจะเช็คกันด้วยวิธีนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ที่เขามีการเช็คกันก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักจะต้องไม่เกินจาก ที่มีข้อมูลการผลิตนั่นเองนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่านะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลที่ อ่าเรียกว่า มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ